สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ ช่องนี้เพิ่งเปิดใหม่นะ ยังไงใครที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้ดึงดูดคุณให้เข้ามาเจอ ทำให้คุณต้องมาสะดุดในช่องช่องนี้ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าบุญบารมีดวงของเรามันก็น่าจะสมพงษ์กันอยู่เนาะ ถ้าดูแล้วมันรู้สึกว่าอึ้งมันเป็นแรงดึงดูดที่มันใช่ ยังไงช่วยฝากอ่า เป็นกำลังใจ กับช่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ มันมีเอ๊ะ มีอะไรก็เลื่อนผ่านได้เลย เราอาจจะไม่ได้สมพงษ์กันก็ได้นะคะ วันนี้เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้นะ คนที่อยู่ในใจของพวกคุณ คนรักของพวกคุณ เชื่อว่าคุณอยากรู้ตลอดนั่นแหละ เรามาเช็คพลังงานกันซิว่าใครคนนั้นของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณคิดถึง อารมณ์เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อน ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่พลังงานคุณเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ หรือพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มา ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน ให้กับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณตอนนี้เป็นยังไง ถึงแม้จะเปิดช่องใหม่แต่คนไม่ใหม่นะคะ คนเก่ามาก <laughs> โอ้ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะระเบิดอารมณ์ พร้อมที่จะพัง เหมือนคุณได้รู้แล้วว่ามันมันมันถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตของคุณแล้วค่ะ อารมณ์ของคุณตอนนี้นะ เพราะใจของคุณคุณคือมันสุดแล้วอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งมันทำให้คุณได้รู้ละ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาสะกิดใจให้คุณได้รู้ว่า สิ่งสิ่งนี้มันเป็นยังไง อะไรควรจะทำยังไง มันถึงเวลาของมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นฟีลอารมณ์ที่พร้อมระเบิดอารมณ์ได้เลยอะคุณอะ ตอนนี้คุณน่าจะรู้ว่าอารมณ์ของคุณตอนนี้นะ ต้องการความสำเร็จความสุขกับตัวเองนะคะ อยากมีความสุขพยายามอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุขอะในตอนนี้ คุณอยากมีความสำเร็จความสุข ไม่ว่าหน้าที่การงาน ไม่ว่าเรื่องความรักอะไรยังไงก็ตาม คุณต้องการให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มันดี อยู่ในพลังงานที่มันดี เหมือนได้รู้แล้วว่าอะไรที่ผ่านมาคุณได้เจอมาหมดแล้วเรื่องแย่ๆ และวันนี้ตัวคุณเตรียมพร้อมที่จะเฉลิมฉลองความสำเร็จ ความสุขให้กับตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ และเป็นคนที่ใจดีกับคนรอบข้างมากๆ ตอนนี้คุณน่าที่จะโฟกัสกับความสำเร็จ มี passion ในเรื่องความสุขความสำเร็จให้กับตัวคุณเองในเรื่องการงาน อะไรก็ตามค่ะที่คุณทำตอนนี้ดูคุณมีความสุขมากๆ มันทำให้คุณได้รู้ว่าอารมณ์คุณตอนนี้คุณต้องการความสุขความสำเร็จ ให้กับตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องความรักมันก็ทำให้คุณได้รู้ว่า คุณจะเป็นคนรักที่ดีที่สุดให้กับคนรักของคุณ แล้วคุณเหมือนกับตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ถ้าตอนนี้ชีชีวิตของคุณดูเหมือนไม่ได้โฟกัสที่ตัวเอง ไม่ได้โฟกัสในเรื่องการงานความสุข ความสำเร็จกับตัวเอง นี่ไม่ใช่พลังงานของคุณ มา เรามาเช็คพลังงานใครคนนั้นของคุณกัน คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ เขาเป็นยังไงนะคะ ในวันที่ไม่มีคุณ ตอนนี้ที่ห่างหายกัน เขาเป็นยังไง เขาสบายดีไหม โอ้ ไม่สบายอะค่ะ กังวลใจ เหมือนเขาคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าคิดถึงใครนะ แต่คิดถึงมากเลยอะ นอนไม่หลับเลย รู้สึกว่าอยาก เขาคิดถึงคนที่เขารัก เขาอยากไปหาคนที่เขารัก หรือใครสักคนหนึ่งที่เขารัก เป็นฟีลอารมณ์ของการเดินทางนะคะ ใครคนนั้นของคุณนะ เขาน่าที่จะมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ ในหน้าที่การงานหรือในชีวิตของเขา แต่บอกได้เลยเขาไม่มีความสบายใจอยู่ตรงนั้น เขาอยากจะเดินทางไปหาคนที่เขารัก คนที่เขาคิดถึงมากๆ อารมณ์ตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เอ่อ ต่อให้ความรักครั้งนี้จะไม่เป็นปัญหายังไง เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้นะ คนคนนี้เป็นคนที่ดื้อคนคนหนึ่งแหละ ไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขามีพลังใจ มีกำลังใจกับคนคนนั้นมากๆ อยากเดินทางมาหา ไม่ได้ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคระยะทางอะไรใดๆก็ตาม รู้สึกว่าเขาคิดถึงค่ะ เขาอยากมาหามากๆ ถ้าคิดว่าเขาจะยอมแพ้ เขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ตอนนี้นะ คนคนนี้ของคุณนะ ดูซิว่าสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้ เขามองคุณยังไงนะคะ อารมณ์สายตาที่เขามองคุณตอนนี้นะ เขามองคุณยังไง เขามองว่าคุณไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้ว คุณเมิน คุณเฉยมาก คุณไม่อยากจะทำอะไรหรือ หรือเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ย คุณดูเหมือนไม่ ไม่สนใจแล้วอะ ไม่อยากทำอะไร แต่ตัวเขาอยากทำ แต่คุณไม่อยาก คุณรู้สึกว่ามัน มันเจ็บสุดแล้วอะ เขามองว่าคุณเสียความรู้สึกกับเขามากๆ รู้สึกว่าไม่อยากจะอะไรแล้ว มัน มันอยากจบอะ มันเป็น เป็นฟีลที่เสียความรู้สึก ตอนนี้คุณน่าจะเยียวยาใจตัวเองเกี่ยวกับตัวเขา รู้สึกว่าไม่อยากจะอะไรแล้ว คุณน่าจะกลับมารักตัวเอง เยียวยาตัวเอง แล้วคุณอยากจบความสัมพันธ์กับเขา เขาคิดแบบนั้นนะคะ ต่อให้คุณจะคิดยังไงก็ตาม สายตาที่เขามองคุณ คุณตั้งใจที่จะจบกับเขา เหมือนทำใจแล้วกับความรักครั้งนี้มันสิ้นหวังแล้ว ไม่อยากไปต่อแล้วประมาณนี้ เขามองว่า <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> มีไอนิดนึงคันคอ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะไปโฟกัสในหน้าที่การงาน แล้วไม่ให้ความสำคัญอะไรใดๆกับเขานะคะ เนี่ยจริงๆด้วย คุณมุ่งมั่นในหน้าที่การงานเลยค่ะตอนนี้นะ แล้วค่อนข้างที่จะตัดเขาเด็ดขาด เขาเห็นถึงความชัดเจนของคุณ ความดุดันของคุณ เมื่อก่อนคุณอาจจะยอมแต่วันนี้เขามองว่าคุณไม่ยอมแล้ว ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ดุดันแล้วก็เด็ดขาดกับเขามากๆ แล้วคุณก็ตัดสินเขาไปแล้วด้วยว่า คุณไม่อยากไปต่อกับเขาแล้ว คุณเลือกที่จะจบกับเขาแล้ว ถ้าเขาจะเข้ามางานนี้เขาต้องพยายามสุดๆอ่ะ เป็นงานยากสำหรับเขาเลยอ่ะ ถ้าจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ เขาเห็นเลยว่าตอนนี้ฟีลอารมณ์ของคุณมาเต็ม คือเมื่อก่อนเป็นยังไงไม่รู้ แต่ตอนนี้คือคุณไม่ยอม ชัดเจนดุดันเด็ดขาดในกับกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากนะคะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับความรักครั้งนี้ เขายังจะเห็นเห็นคุณไม่เอาด้วยแบบนี้ เขายังที่อยากจะไปต่อกับคุณไหม ดูนะคะ เขาอยากไปต่อกับคุณไหมในเมื่อคุณเลือกที่จะจบแบบนี้นะ โอ้ยยังอยากเริ่มต้นใหม่อยู่เลยค่ะ ต่อให้คุณจะบอกว่าจบ ต่อให้คุณจะบอกว่าไม่สนใจ ตอนนี้ต่อให้คุณจะบอกว่าไม่ได้แคร์ในเรื่องความรัก ต่างคนต่างอยู่ไป ต่างคนต่างใช้ชีวิตไป แต่เขาก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ สิ่งที่เขาเห็นคุณในตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณไม่ได้แคร์เขา หรือถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวเหมือนอยู่ได้ ชิลๆ แต่บอกได้เลยว่าตัวเขาเองอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถึงแม้การแสดงออกของเขาเหมือนว่า เออ ก็อยู่ได้นะ ถ้าไม่มีความรัก แต่บอกได้เลยไม่สบายใจ เขาวุ่นวายใจค่ะ เชื่อว่าเขาวุ่นวายใจ เขาไม่อยากจะปล่อยให้คุณเป็นโสดอะ เขารู้สึกไม่สบายใจ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูดีมากๆ ตอนนี้พวกคุณน่าจะนิ่งเงียบกันไป เขาคิดพิจารณามาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ เขารู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาจับตามองคุณอยู่เห็นไหม หนึ่งถ้วยอันนี้ไม่มีปลาไม่มีอ่าน้ำนะคะ แต่เป็นสายตาหนึ่งที่จับจ้องมองคุณอยู่เงียบๆ เขารู้สึกว่าการเงียบของเขา เขาไม่ได้วุ่น อ่า เขาไม่ได้สงบเลย เขาอยากคุยอยากเคลียร์อยากกลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง การที่มองเห็นคุณไม่ได้แคร์เขานิ่งใส่เขา มันเป็นอะไรที่เขาวุ่นวายใจอะค่ะ เขาอยากกลับมาเคลียร์กับคุณค่ะ เขาพยายามที่จะนิ่ง เนี่ยมันเป็น passion ที่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เขาใจเย็น เขารู้สึกว่าเขาใจเย็นกับเรื่องนี้มานานมากแล้วนะคะ พลังงานหน้าไพ่นะ ดูซิว่า แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกับเขานะ ดูซิจะเป็นยังไง คุณจะยอมไหมสถานการณ์ที่เขาจะตัดสินใจมันจะรูปแบบผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ ดูซิ โอ้ยเขารักคุณมากเลยค่ะ เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย เขาเสียคนที่ดีในชีวิตไป คุณน่าจะตั้งใจหันหลังให้กับเขานะคะ เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถตัดคุณได้ค่ะ เขาทรมานใจค่ะ เขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่าย อารมณ์ตอนนี้เขาไม่อยากพูด ไม่อยากคุยอะไรกับใครใดๆ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถตัดคุณได้เลย เขาทำใจไม่ได้ในการที่คุณปฏิเสธเขานะคะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขายิ่งต้องการคุณ เขายิ่งปรารถนาในตัวคุณ เขาไม่สามารถปล่อยความรู้สึกไปจากคุณได้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะทำทุกวิธีการที่อยากจะได้คุณกลับมา ถึงแม้ว่าคุณจะหันหลังและปฏิเสธเขาก็ตาม พลังงานหน้าไพ่เขาทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ เขาเจ็บกับสิ่งที่คุณพยายาม อ่า พยายามปิดกั้น พยายามบล็อกความรู้สึกไปจากเขา เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณหนักมากเลยอะ มีแรงปรารถนา รู้สึกว่าโหยหาคุณจิตใจเขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะ เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้าง แล้วก็คิดถึงคุณ อารมณ์เขาเซนซิทีฟมากเลยนะคะ คนคนนี้นะ ในการที่ไม่มีคุณ มันเหมือนกับทำใจไม่ได้ในการที่เห็นคุณปฏิเสธ แล้วก็เมินเฉย มัน มันเจ็บปวดนะคะ ตอนนี้คุณน่าที่จะรักตัวเอง เห็นไหมคะ พลังงานของคุณ เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขาต่อให้เขาจะเจอใครมา คุณก็คือคนที่ดีที่สุด อยู่ด้วยแล้วมันเป็นความสุขความสบายใจ มันทำให้เขาได้รู้ว่าการจบการมีปัญหากันหรือห่างกันครั้งนี้ มันทำให้เขาได้ตระหนักรู้ว่า เออ จริงๆแล้วคนคนนี้คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้ต่อให้คุณจะเมินเฉย ต่อให้คุณจะเลือกที่จะจบ เลือกที่จะพัง เลือกที่จะปฏิเสธเขาอะไรยังไงก็ตาม เขาจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะเข้าหาคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเห็นความสำคัญ เขาเห็นความสำคัญความรักครั้งนี้มากๆ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขารอวันเวลาที่จะเข้ามาหาคุณเพื่อที่จะวางอนาคตที่มั่นคงไปกันต่อข้างหน้านะคะ นี่คือพลังงานของใครคนนั้นของคุณที่พลังงานไพ่อยากจะสื่อสารมาให้กับคุณได้รู้นะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรง ขอให้ดูเป็นนิทานไปนะคะ ถ้าดูแล้วมันใช่ มัน เออ มัน มันใช่อ่ะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้กับช่องผู้อ่านด้วยนะ